จ้าเอ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่น้องทั้งหลาย มื้อนี้ยายสิพรดีใจ ดีใจตื่นเช้ามาอาบน้ำแต่งตัวหลานสาวก็สิมาจากปารีสนะคะใกล้สิมาถึงแล้ว วันนี้เมื่อกี้นี่มีคนมากดออดเพื่อนๆจ้าได้รับของจากลูกชาย ขอบคุณลูกชายกับลูกสะใภ้ด้วยค่ะเด้อนะคะ ได้รับของมาจากเมืองไทยนะคะ ลูกส่งมาให้ประมาณจากสองอาทิตย์ได้มั้ง มาแกะเบิ่งเด้อว่าสิได้หยังแน่ <laughs> มาเบิ่งกันค่ะ แกะกันเลยนะคะ แกะเลยว่าได้อะไรมั่ง เตียวเตียวเตียว <laughs> ดีใจดีใจ ตั้งแต่พ่อตายมาเพิ่งจะได้รับของฝากจากเมืองไทยพี่น้องเอ้ย ได้อะไรมามั่งนะคะ โอ้โห นี่ ห่อดีจัง ห่อดีจังเลย กันแตกนะคะ โอ้โห เป๊ะมากเลย ลูกชาย ลูกชายคนโตนะคะ อยู่เมืองไทยเด้อ เพื่อนๆเอ้ย ยายสีพรมีลูกสองคนเด้อค่ะเด้อ ชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะคะ ลูกชายอยู่เมืองไทยนะคะ ได้เมียได้ลูกคนหนึ่งเดียวค่ะ อุ้ยห่อดีแท้ปะ ห่อกันกินเนาะ ห่อกันกินนะคะ เมื่อหนึ่งข้าวเหนียวสลิด เฮ้อเฮ้อ ยี่ ข้าวสารอาหารแห้งนะคะ อือหือห่อดีจังห่อดีจนว่ากินมันไม่ออกไหมเพื่อนๆ มึงดูค่ะ เฮ้ยโคตรโห นี่อย่างแน่นอนเนาะ อุ้ยปลาขี้โกะ ปลาขี้โกะค่ะพริกปลาขี้โกะเพื่อนๆ ปลานักเลงนะคะ ปลาขี้โกะ อุ้ยปลาขี้โกะด้วยค่ะเด้อ ปลาขี้โกะไปแล้วหนึ่งกล่องนะคะหนึ่งแพ็คนะคะ แล้วก็มีปลาหวาน มีปลาหวานด้วยนะคะ มีปลาหวาน มีปลาวงเวียน ปลาวงเวียนค่ะ ปลาวงเวียน สุดยอด สุดยอด นี่ก็มีปลาหมึกนะคะ ปลาหมึก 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 โอ้ อู้น้ำพริก น้ำพริกตาแดง น้ำมันซึมเนาะ ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึก อุ้ย ได้น้ำพริก อู้น้ำพริกมันแตกเหรอ น้ำพริกจ้ะ น้ำพริก น้ำพริกตาแดงหรือน้ำพริกอัน น้ำพริกเอ่อแมงดาเนาะค่ะเนาะ น้ำพริกแมงดาว่าสันน้ำพริกแมงดาอีหลีเพื่อนๆจ้าน้ำพริกแมงดาค่ะ ใส่น้ำพริกมันแมงดามาพร้อมเนาะ นี่ แล้วก็มีพริกป่นด้วย ได้พริกป่นมาให้แม่น้ำ <laughs> ดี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 นะคะเพื่อนๆจ้า นี่นะคะ โอ้ มันมันมันตื่นขึ้นมาก็ได้รับของฝากด้วยค่ะเด้อ อันนี้ต้องไปเกะล้างก่อนเนาะค่ะเนาะน้ำมันซึมคือนี่นะคะบินมาจากเมืองไทยเนาะ เป็นยังไงค่ะเพื่อนๆเอ้ยยายศิริพรดีใจได้มื้อนี้นะคะ เออ ดีใจได้รับของฝากจากลูกชายเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ้า จังใดกะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่องของยายศิริพรชัยภูมิเด้อค่ะเด้อช่องน้อยๆเนาะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณเพื่อนใหม่ที่เข้ามาชมนะคะ เด้อค่ะเด้อพี่น้อง นี่แหละมีอย่างยายศิริพรก็สิรายงานให้เบิ่งดอกสิละตามนี้เลยนะคะ <laughs> ดีใจ <laughs> ดีใจดีใจ <laughs> ได้กินของแซ่บดึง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 แมนบ่เฮ้ยเฮ้ยสุดยอดเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะเพื่อนๆกดไลค์นะคะกดไลค์กด love เด้อค่ะเด้อกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิป บ้านๆของยายศิริพรชัยภูมินะคะสิให้ว่าคลิปดีๆก็คือสี <laughs> แมนโบบุ <laughs> คลิปบ้านๆนะคะการเป็นอยู่ใส่ชีวิตเมืองเมืองนอกนะคะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะเพื่อนๆเนาะ ทำได้ตามที่ทำนะคะอืม นั่นละบ่มีคลิปดีเด่นนโมดอกเพื่อนเป็นกำลังใจให้ก็ดีแล้วนะคะ นี่ละก็ดีใจก็ดีมาเตรียมจะเฮ็ดแล้วกินต่อนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะผู้ใดฮักยายศิริพรก็ ติดตามไว้เด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้แน่นะคะ รักน้อยๆขอให้นานๆเด้อเพื่อนๆเด้อนั่นละสู้สู้ไปน้ำกันนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะเลิฟๆนะคะไปเยี่ยมจ้าก็อย่าน้อยใจเด้อค่ะเด้อนะคะเข้าใจกันการเล่น YouTube เนาะ นี่ละเฮ้ยมาเด้อผู้ใดสิมาก็มากินน้ำกันเด้อนะจักหน่อยก็สิพากันแกะหอยแกะอีหยังนะคะลูกหลานก็สิมาฮอดนะคะหลานสาวฝาแฝดนะคะลูกตาหน่วยยายจึงนะคะ <laughs> ลูกป้านะคะลูกป้า นะคะลูกป้าหลานโอเคนะคะเนาะอันเด็กอะ สำนี้แหละขอบคุณที่มาชมนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืม subscribe ติ๊งติ๊งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Merci à tous ขอบขอบคุณด้วยค่ะเด้อลืม bonjour อัน mes amis français bonjour et à à bientôt นะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย love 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 love.